สวัสดีค่ะกลับมาพบกับบ้านไร่ตุรกีอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะก <c oughs> ็เป็นเป็นวันทีออ่คุณลุงนะคะจะต้องจากเราไปอีกแล้วนะคะคุณลุงจะกลับบ้านไปที่บ่อนลุงะคะ่ะแล้วก็เราจะไม่เจอคุณลุงอีกเลยสองเดือนนะคะนู่นเดือนมิถุนา<ๆ>นู่นเลยนะคะกลางเดือนมิถุนาฉะนั้นวันนี้นะคะก็เป็นวันที่เฟิร์นจะทําอาหารให้คุณลุงทานในรอบอีกสองเดือนนะคะส่วนอาหารที่ทำนั้นก็เป็นเรืองหอูอะไรเป็นอาหารมือง่ายนะคะเฟิร์นจะมาทำเมนูทานทูนี่กับเออทานทูนี่เคบับไก่นะคะ เป็นแบบจับจุลกีทำที่ง่ายทุกคนทำที่บ้านได้นะคะก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมว,วิธีการทำกันเลยค่ะค่ะก่อนอื่นนะคะเรามาเตรียมหมักไก่กันก่อนเลยนะคะไก่ที่ <c oughs> ไก่ที่เราทำเนี่ยก็จะเป็นเนื้ออกนะคะเราจะใช้เนื้อส่วนไหนของไก่ก็ได้แต่คนเลนโดที่จะใช้ส่วนอกนะคะเออก็ประมาณ1นกิโลนะคะส่วนผสมเนี่ยก็มีพริกไทยนะคะมียี่หร่าหงใส่ไปเลยค่ะ ปาปิก้านะคะปาปิก้าจะเอาพริกแบบเผ็ดหรือไม่เผ็ดก็ได้แล้วแต่นะคะเป็นแต่ของฝนนีจะเป็นพริกแบบเผ็ดนะคะเผ็ดน้อยนะคะก็ใส่ไปเลยหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะใส่เกลือนะคะประมาณนี้น้ำปลานิดหนึ่งนะคะประมาณหึงช้อนชาฝนจะใส่โยเกิร์ตนะคะนิดหนึ่ง แค่นี้นะคะนิดเดียวเพื่อให้ความนุ่มนะคะแล้วก็นมอีกนิดนึงนิดเดียวนะคะไม่ต้องเยอะหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงเสร็จแล้วก็ทำการคนเลยค่ะเพิ่นใส่นมเพราะว่าลดความกระด้างความแข็งของเนื้ออกแล้วก็เพิ่มความนุ่มด้วยถ้าเป็นทันทุนี่เนื้อเนี่ย คนตุรกีจะจะไม่ไม่ใส่นะคะไม่ใส่นมไม่เขาจะทําแบบนั้นไปเลยใส่แค่เครื่องเทศนะคะแค่นี้เองค่ะทุกคนแล้วก็ปิดแรบทิ้งไว้ในตู้เย็นสักพักหนึ่งนะคะไปดูขั้นตอนต,อนต่อไปกันเลยค่ะอันนี้เฟิร์นั้งน้ํามันเพื่อที่จะทอดมันฝรั่งนะคะแกลมนี่มันฝรั่งมันฝรั่งสดแล้วก็เราแช่น้ำเอา้างแป้งออกนะคะแล้วก็เอาเกลือ ใส่ลงไปนช้อนโต๊ะแช่ไว้สักพักนะคะพอแช่เสร็จแล้วเราก็จะได้มันฝรั่งแบบนี้แล้วก็เอาลงทอดเลยค่ะ,สะเสดดน้ำด้วยนะคะเดี๋ยวมันกระเด็นผักแนมนะคะไม่ใช่ผักแนมสิผักที่เอาไว้ใส่ในในแรปนะคะแรปในแผ่นแป้ง คู่กันเนี่ยเราจะต้องจะใช้พาสลี่นะคะเดี๋ยวเราหั่นพาสลี่ก่อนนะคะ แล้วนะคะเราก็จะนำต้นหอมที่เราหั่นบางๆแบบนี้นะคะแล้วก็ใส่ไปเลยเสร็จแล้วเราก็จะใส่สมุนไพรสุมักนะคะสุมักก็เป็นเครื่องเทศชนิดหนึ่งที่สำคัญนะคะส่วนเขาก็จะเอาไว้ใส่ในสลัดนะคะเพื่อลดความเผ็ดของ หัวหอมสมักมีรสเปรี้ยวนะเปรี้ยวแบบเปรี้ยวเลมอนเลยถ้าอยู่เมืองไทยไม่มีก็ไม่ใช้ก็ได้นะคะไม่ไม่จำเป็นต้องใส่แล้วก็คนเลยค่ะนี่ก็โอเคใช้ได้แล้วคะ่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นการหั่นมะเขือเทศก็หั่นให้ได้แบบนี้นะคะเป็นเต่านะคะ ค่ะตอนนี้นะคะคนก็จะมาเริ่มทำใส่เราก็หมักเอาไว้แล้วนะใส่น้ำมันไปเล็กน้อยถ้าใครมีผงกระเทียมก็ใส่ผงกระเทียมถ้าใครไม่มีก็ใส่กระเทียมตังตำสักกลีบสองกรีบก็ได้นะคะให้พอมีกลิ่นก็ได้ค่ะหรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะแล้วแต่น้ำมันยังไม่ร้อนคนใส่ลงไปเลยค่ะ ไม่พอขอใส่เพิ่มนิดนึงสีไม่สวย เราใช้ไฟกลางๆในการคั่วไปเรื่อยๆะจนไก่สุกนะคะไก่มันก็สุกง่ายอยู่แล้วแล้วก็ชิมรสเอาตามที่ทุกคนชอบ่ะคะบางคนชอบเครื่องเทศที่ฉุนแล้วก็อาจจะใส่ผงยี่หร่าลงไปอีกนะคะแล้วก็สุดท้ายเอ่ะ ขาดไม่ได้เลยเนยนะคะเนยสองชันตกแสงไปเลยอาหารตุรกีถ้าน้ำมันน้อยมันไม่ใช่อาหารตุรกีนะคะอาหารตุรกีต้องมันเยิ้มๆความหอมคือแบบหอมมากไม่ต้องพูดถึง พอเนยละลายเสร็จเราก็สามารถที่จะปิดได้เลยนะคะวิธีการกินก็เอาแผ่นแป้งนะคะเอามากดๆเนี่ยคะ่ะให้มันเดือดๆแบบเนี้ยอ้งไว้สักพักนะคะแป้งมันจะร้อนนะคะเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะคะอืมอ่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาขึ้นมานะคะกดไปอ่อนนะอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็ในแนวนี้ลาลงไปเลยแล้วก็แตงกวาดองค่ะมาเขือเทศ แล้วก็หอมใหญ่กับพาสลี่ตามด้วยมายองเนสคนตุรกีจะไม่ค่อยกินแคชชัพนะคะ <Okay. S 2> เราสามารถเอาเอานี้นะคะไปอุ่นบนกระทะให้มันหลอนได้อีกทีหนึ่งนะคะ ทานข้าวกันค่ะวันนี้เรามีแขกพิเศษนะคะก็คือแขกคนเดิมๆนะคะฉันเด็บ <S <S รูเบนเดอร์เดนนี่มาคาร์ลฉันเด็บฮันนี่ what is today's menu Tavuk tantuni. <laughs> Dur tavuk, tavuk tantuni. Tantuni mi? Abi sen yedin mi hayatımda ilk defa? İlk defa. Tantuni çok güzel ama hiç yemedim. Sen yedin mi bir orta? Bir yedin. Ya tavuk tantuni yedin mi sen? Yedim, yedim, yedim. Mersin'de. Yediğin için sen tefrik et. Me Mersin'de yedim. beğenmedim. Hımm, hala -hmm. Sevdin mi? Çok güzel. Onlar iyi evet. yapamıyorlar tantuni. O et, et. Evet. Yok havuk. Herkesin patates almıyor evet. mu? Evet. He.

Şu bu tantünde hiç yemedin. İlk defa yiyorum. Hayatımda ilk defa. Vallahi ilk defa yiyorum. Gerçekten mi? He. Allah Allah. Yani laf olsun diye <laughs> söylemiyorum. İlk defa. Yani Türkiye vatandaşı olarak ilk defa tantuni yiyorum diyor. Yani Ayşe'nin tantunisini yiyorum. Bak Mersin'e kadar gitmeme rağmen, yani bu işin ana vatanı Mersin biliyorsun evet, tantuni. Orada bile hiç şey yapmadım, ilgimi çekmedi, yemedim. Bilmedim. Peki Ayşe'nin tantunisini beğendin mi? Güzel ilk defa yedim böyle. Şimdi fark kaç puan vereyim? Puan Daha önce yemediğim için 5 80 falan. 80 falan. 8. 8 8 8. 10 üzerinden yani. 8. Ben de 2 e, veriyorum. Komutan sen ne vereyim? Sen daha önce yedin bir tantuni. Yedim. Nerede? Ben özel Tİ'ye gittim. Mersin'e gittim ben. Orada ben özel oraya tantuni yemeye gittim. Mersin hangi lokantası dedin Tantuni? Ya sen ne yapıyorsun hangi lokantası? Bu Mersin koskoca şeyi... Hani... Ben... şimdi sen yarın e, nereye gidiyorsun? Ben ya, yarın Bodrum'a gideceğim. Bodrum? Yani hmm. buraları bırakayım diyeyim yani. Maalesef, Maalesef ne ya. Şey, Bahçe işim var orada da. Aynen şey, bir kulun second job is a gardener. Hı -hı. He do about our uh, village garden, gardens. Hı -hı. <laughs> so now he... Susa. Now he söyle, going to evet. uh, make garden in Bodrum. Mi? Bana tercüme etsin. Bahçe, bahçeci. Diyor. bahçeci diyor. Bodrum'da bahçeci. Evet. Bizim köyün evet. dedim ben. Bahçecisi. Yani kim demiş? Ben burada bahçe çalışıyorum. Evet. Bahçe çalışıyorum. Evet. Sigorta yok. Evet. Başka? Yevmiye yok. Evet. Hane yok. Evet. Romani su var, kahve var. Ondan sonra akşam yemek var. Komutan, niye konuşuyorsun şimdi burada kameranın karşısında? Devlet bizi yakalasın da burada cezam yazsın maliye? Şimdi Allah aşkına bak. Ne Doğru olmasa ne diyecek? Doğru ha, doğru dediği dediği konuş, konuştuğu şeylere bak ya. ya. <laughs> bu patron. Patron patronu, ben, <laughs> ben işçiyim. <değil. gülüyor> bu, bu patron. Ma patron, Mara ma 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 Koca patron bu. O şey, açı başı. Laç bastı. Mutfağa bir giriyor, 10 saat çıkmıyor. Aşağı, beş. Aşağı. Bu <gülüyor> da bir gidiyor, ben işe gidiyorum diye 10 saat gelmiyor. Aynen. 10 <laughs> saat. Çok çalışkan. <laughs> Çok çalışkandır kendisi. <laughs> Sağ olasın komutan. Buyur sana ekmek verdim. Ye. Ye. Bak gelirken. Şey, şey, Şimdi kesin, kesin que, ye. Ya gelirken bak. He. Bu aynı <laughs> sigortasını peşini yatırdı adam ama. gelirken <laughs> <laughs> ekmeği de unutmaz he. ha. Getirin. Hemen ekmek getirir böyle <laughs> ağzına tıkar. Maaş yok. Koskoca şey var ya. Yemiyor, yiyemiyorsun. Günü. Kim ya. yediriyor? Hangi patron? işçisine tantuni yediriyor. Ona bak, bak, sen bilmiyorsun tıkkon ya. Yani. <laughs> ben böyle makmakla tıkkon. Tıkkon mu ben? Ben Mersin'e gittim. Ben de gittim. Ne zaman gittin? Ne zaman gittin? Askerim mi? Asker. Evet. Rüyasına gitmiştim. Evet. Yo. Ya nerede gittin? Gittim." Değil mi? Haa. Ne var orada Mersin'de? Söyle bakalım bana. Eski kız var. Haa. Ha. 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 ha, olabilir, olabilir. Gözleri parladı. Nasıl diyeyim? <laughs> <laughs> Gözleri parladı. <laughs> มาเมืเดิเลยพี่เโอ๊ยย้อนลักทุกคน1 2 3ไม่้เกี่ยวข้ทุกคนวัสดีนะเราก็ทานข้าวกันเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็เตรียมตัวส่งคุณลุงไปกลับบ้านตั้งแต่เช้าเลยนะคะทุกคนคุณลุงจะไปห้องน้มีสิมหรอ Yes เมื yeah. ่อสอดวีนักน so at the end uh, I go to bathroom for eating uh, some vegetables from his k ้งกับสื m อว a ้งวีโอใ o ่คุณค k ดเบข่าแ k นคัดข่าแล k a พอดีขาป้อวันนี้นะคะเดี๋ยวคุณรู้จะมาปิดคลิปนะคะเดี๋ยวเขียนภาษาคาราเกะคะคาราเกะ Yes, I will. Krab to kon. Yes. Tako kon kripni. Yes. Go go hai. Got like. Tengam long jai. Yes. yes. Hai poa krao do na krab. Ah. Yeah. Yalam got subscribe. Subscribe. <laughs> <laughs> Yalam got subscribe. Kartan, yazanı oku. Yazanı oku, yaz, yazmanın dışına çıkma. Bak, Fazla kendinden yorum, yorum yapma. Subscribe. Yalan, subscribe. <laughs> ah. Yalan <Hah>, subscribe. devam. Ne got, gradin. Tia. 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 Tia.

See you ทุกคน See you See you Bye bye เจอกับพูลูอีกสเดือนค่ะ Yes พูลู Bye bye Okay See you okay. next year Okay Bye bye